อาจารย์ได้ยินไหมคะเด็กๆอยากได้เพลง dance
record นะ อันนี้ซูมซูมซูม
ถ้าเพลง dance ถ้าพระอาจารย์ร้องพวกหนูต้องลุกขึ้นแต่เป็นแถวแล้วก็ dance ช่วยพระอาจารย์เป็นแดนเซอร์ดีไหมคะ
ใช่ไหมแล้วก็ถ้าจะเอาคนใหญ่ๆ
แล้วเสร็จแล้วพระอาจารย์จะได้มีของรางวัลให้พวกหนูด้วยต้องช่วยพระอาจารย์ด้วย
ให้เห็นเด็กแล้วก็หมุน
อ่ะขอเสียงปรบมือให้พระอาจารย์หน่อย
ไปไหนแล้วโชเฟอร์จะมาไปไหนไม่ใช่ วันอัน เฮ้ย เอาตัวจี在哪里？是拍的，ปลอม วันอัน
เอาพวกเรากราบพระอาจารย์อย่างเป็นทางการก่อน
สาธุนะโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนจะได้ฟังอาตมาร้องเพลงอาตมาจะ เมื่อกี้ ทีมงาน ที่อันนี้แนะนำไปหมดหรือยัง แนะนำไปหมดแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวอาตมาก็ ใครเป็นนักเรียนใหม่บ้างเนี่ยยกมือขึ้นที่นักเรียนที่มาใหม่ๆยกมือขึ้นดิ
ใครเป็นเด็กใหม่ยกมือ เด็กใหม่ใครไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์
โอ้หน้าตาไม่รู้จักเลยใครเลยนักเรียนใหม่ ใครเป็นนักเรียนเก่าบ้างยกมือ ใครเคยเห็นอาตมาแล้วเคยเจอแล้วใครเคยเรียนนวดไปแล้วยกมือสิ ใครเคยเห็นอาตมาแล้วยกมือเอามือวางลงเอามือวางลง ใครเคยเรียนนวดแล้วยกมือ เอ้าเล่นนวดมีกี่คนมือที่ยกมือสิยกมือสูง เอามือวางลง ใครยังจำนวดได้บ้างยกมือ เรียนไปแล้วจำได้นะ เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ไม่ได้จำไม่ได้เนี่ยนะอันนี้จำได้ใช่ไหม อาตมามีเตรียมมาแล้วนะเดี๋ยวจะทดสอบดูถ้าเรียนแล้วจำไม่ได้เนี่ย มารอบนี้มีอยู่หลายหลายรายการรายการที่หนึ่ง ต้องขอบคุณลุงชาญเราเรียกว่าลุงดีกว่านะมันรู้สึกว่าผมขาวแล้วลุงชาญเนี่ย เดือนก่อนพอดีพี่ชายเขาเสีย แล้วก็มีเพื่อนที่ฮ่องกงแต่มันจะเล่าความเป็นมาเหตุที่ทำไมถึงต้องมาที่นี่นะ ลุงชาญก็มีพี่ชายเสียไปแล้วก็มีเพื่อนเขาจะอะไรนะ